สวัสดีครับพี่น้องครับต้อมโปงลาง Channel มื้อนี้ผมสิมาสอนพี่น้องดีดพิณ ในการเรียนพิณเริ่มจากศูนย์ใน อี พี ที่สองพร้อมแล้วไปกันเลยครับ สวัสดีครับพี่น้องครับต้อมโปงลาง Channel มื้อนี้นะครับผมสิมา พาพี่น้องดีดพิณคือการเรียนพิณเริ่มจากศูนย์ใน อี พี ที่สองหลังจากที่ อี พี ที่หนึ่งนั้นเราเฮ็ดไว้โดนเติบแล้วครับพี่น้องครับแล้วก็พี่น้องหลายคนก็ ขอมาว่าเฮ็ด อี พี ที่สองแน่นะครับ อี พี นี้นะครับผมสิสอนพี่น้องดีดพิณ ต่อจากคลิปที่แล้วก็คือว่า ผู้ใดที่เริ่มมีการกดการดีดการ เรียนกรอได้แล้วนะครับคลิปนี้นะครับจะมาเฮ็ดให้พี่น้องดีดพิณเนี่ยออกสำเนียงพิณนะครับสำเนียงพิณมันเริ่มออกมาแล้วแล้วก็จะมีแบบฝึกหัดโดยลายง่ายๆให้พี่น้องได้ฝึกหัดนำนะครับ เบิ่งคลิปนี้จบนะครับฝึกนำตั้งแต่ต้นจนจบพี่น้องสิดีดพิณม่วนแน่แท้แน่นอนนะครับผม ก่อนที่จะเรียนกันนะครับ พี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจเด้อครับขอคนละไลค์ก็พอนะครับผมครับขอบคุณหลายๆนะครับ การเรียนพิณเริ่มจากศูนย์ใน อี พี ที่สองนะครับคลิปนี้ผมสิพาพี่น้องมาฝึกหัด วิธีการดีดพิณให้มันม่วนนะครับมีเทคนิคแบบใดแน่นะครับเมื่อเฮาดีดพิณเริ่มต้นได้แล้วตั้งค่ายได้แล้วต่อไปเฮาสิย่างเนี่ยตัวนี้นะครับสิพาพี่น้องย่างนะครับคือการเทคนิคการควบโน้ตนะครับ นะครับการเฮ็ดเสียงด้นนะครับ นะครับอันนี้การต้อยสายนะครับการต้อยสาย เสียงด้นนะครับนะครับการควบควบโน้ตนะครับควบสาย ครับควบโน้ตเสียงเร็วเสียงด้นนะครับ นะครับ หลักการมื้อนี้นะครับผมจะเอามาสอนพี่น้องในมื้อนี้นะครับแต่ว่าก่อนที่จะเรียนกันนะครับก็ตั้งสายก่อนเป็น A minor คือเก่านะครับเสียงเสียงข้างล่างสายหนึ่งเป็นเสียงมี เสียงเสียง E นะครับ สายสองเป็นเสียงลาและเสียง A สายบนเป็นเสียง E นะครับ ตั้งสายได้แล้วนะครับพี่น้องนะครับ พี่น้องท่านใดตั้งสายบ้านได้ได้นะครับเข้าไปเบิ่งคลิปสอนตั้งสายพิณนะครับอยู่ในช่องมูลมังอีสาน Channel นะครับ แล้วก็สอนวิธีโหลดแอปตั้งสายที่มันใช้ฟรีพร้อมนะครับพี่น้องอย่าไปโหลดแอปที่มันเสียตังค์นะครับเราเสียดายเงินอะไรที่เขาแจกฟรีเขาก็เอาซะนะครับเราบ่ต้องไปโหลดที่มัน อ่า ต้องเสียตังค์นะครับท่านหรือว่าท่านใดบ่อ่าโหลดบ่เป็นนะครับก็สามารถสั่งซื้อ tuner ตั้งสายจากผมก็ได้หรือว่าหาซื้อหม้องอื่นก็ได้นะครับเพื่อมาตั้งสายให้มันตรงกันเพื่อในการอ่าหูเราจะจับเสียงถูกนะครับผม อ่าเมื่อเราตั้งสายได้แล้วนะครับเทคนิคที่ผมจะมาสอนมื้อนี้นะครับเทคนิคแรกเป็นการควบโน้ตนะครับ ควบโน้ตนะครับตัวแรกนะครับมาจากเรียกว่าเสียงลา นะครับ เห็นบ่ครับพี่น้องครับ อ่าผมจะเอื้อนว่าตัวนี้เอื้อนว่าเอื้อนเสียงนะครับเอื้อนเสียงพิณ นะครับ อ่าอันว่าควบโน้ตนะครับ เห็นไหมครับให้เอาเสียงลาผมจะเอาเสียงลาเนี่ย เล่นเสียงลาผมจะกดเสียงซอนก่อนนะครับ กดเราดีดไปเลยครับ แล้วก็ เอานิ้วนางนะครับกดเสียงลาน้ำก้นนะครับ นะครับพี่น้องฝึกแบบสี่ก่อนเด้อครับ อ่ากดเสียงลา นะครับเอาเสียงเสียงลา นะครับเรียกว่าเอื้อนเสียงเนาะเสียงพิณนะครับ อ่า อ่า ลูกที่หนึ่งผ่านไปลูกที่สองเสียงซอนนะครับ อ่าดีดเสียงมี เดี๋ยวกดนิ้วซี่กดเสียงซอน น้ำน้ำก้นนะครับตามหลังนะครับ อ่านี่ครับ เสียงซอนนะครับ ซอน นะครับ เห็นว่าครับ อ่าต่อไปเสียงเลว นะครับ จะเอาเสียงเลแต่ผมกดโดไว้นะครับเอานิ้วซี่กดอ่าเสียงโดไว้ แล้วก็นิ้วกลางกดเลน้ำกล นะครับ แบบนี้ครับเสียงเลวนะครับ ต่อไปเสียงดน เอิ้นว่าต้อยสาย ครับพี่น้อง กดโด ดีดแล้วก็ปล่อยสาย นะครับ ครับดีดก่อนนะครับ แล้วก็ปล่อยสายเป็นเสียงดน นะครับ เอิ้นเสียงดนแล้วก็ อ่าเสียง โดนะครับโดที่มันเป็นมันควบโด นะครับดีดเสียงลาก่อนพี่น้อง เรากดโดมันก่อนนะครับ โด นะครับ อ่าเอาใหม่นะครับเริ่มจากลา นะครับลาซอนเลว ดน โด อ่าสุดท้ายการกรอ อ่าหลายๆท่านเข้าใจผิดว่าการกรอนี่ต้องเอามือเก่งแบบซี่นะครับ แบบซี่ อ่ามันอาจจะได้อยู่ครับพี่น้องแต่ว่ามันมันเฮ็ดให้ความละเอียดของของของการกรอเนี่ยบ่หลายแล้วเราก็เกร็งแขนพร้อมเราเมื่อยพร้อม นะครับเผลอๆมันโดนสายอื่นพร้อมนะครับอ่าวิธีนี้ยังไม่แนะนำนะครับอ่าผมแนะนำให้การใช้ใช้ข้อมือ แบบนี้นะครับ อ่าแบบนี้เราบ่ต้องไปเกร็งมันนะครับเล่นสบายๆนะครับ อ่าหลักการหมู่นี้นะครับการควบโน้ตการต้อยการกรอเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเป็นการฝึกหัดแบบง่ายๆนะครับลายที่คุ้นหูทำนองที่คุ้นหูอยู่แล้วนะครับคือลายสารพันนะครับ โดยผมจะนำเอาแบบฝึกหัดเมื่อกี้แหละพี่น้องนะครับมาใส่ในการ เล่นลายสารพันนะครับบางคนก็เรียนมาแล้ว โน้ตแบบตรงๆแต่ว่าอันนี้จะเอาโน้ตแบบเพิ่มความไพเราะเข้าไปนะครับโดยหลักการนี่แหละ เข้าไปใส่นะครับโน้ตวรรคที่หนึ่งนะครับขึ้นต้นด้วยเสียงมี ลานะครับมีคือมีสายสาม มีต่ำสุดนะครับเสียงต่ำสุดของพิณคือเสียงมีนะครับมี ลา นะครับ โด นะครับโด อ่าโดคือกด เราดีดเสียงลาก่อนนะครับ แล้วกดโดตามหลังนะครับโด ซอน ลา โด ซอน ลา ต่อไปโด เลว มี นะครับโด นะครับดีดลาก่อนนะครับ โดแล้วก็เลว ดีดโดก่อนแล้วก็มีอ่าตัวนี้เอากรอมาใส่นะครับ วรรคที่หนึ่ง นะครับจบไปแล้วเริ่มใหม่นะครับ มี ลา โด ซอน ลา โด ซอน ลา โด เลว มี อ่าจบไปแล้ววรรคที่หนึ่งวรรคที่สองเด่นดับสี่นะครับ มีลา นะครับมีสายหนึ่ง อ่าอันนี้ควบมานะครับเอื้อนมานะครับ มีลา ครับ เขาควบมาก่อนปุ๊บแล้วก็มันมากรอตามหลังนะครับ ซอนเลมี อ่าดีดเสียงมีก่อนนะครับ ซอนเลมี อ่าต่อไป ดน มีเลว นะครับ ดน ปล่อยสายนะครับดน มีเลว โด อ่าโดตัวนี้คือดีดสายลาก่อนนะครับโด ซอน ลา ดน มีเลว โด ซอน ลา จบไปแล้วครับพี่น้องครับเทคนิคทั้งหมดที่ผมเอามาสอนเบื้องต้นได้เอามาให้พี่น้องฝึกในแบบฝึกหัดก็คือลายสารพันยะ นะครับในที่ผมสอนไปเมื่อกี้นะครับหวังว่าพี่น้อง จะเข้าใจนะครับถ้าเกิดว่าเข้าใจก็รีเบิ่งใหม่จึงก็จะ ฝึกไปนำได้นะครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านสำหรับมือใหม่และก็สวสูงวัยที่เริ่มฝึกพิณนะครับก็ อายุมันเป็นแค่ตัวเลขนะครับอาอายุหลายที่สุดที่มาเรียนกับผมก็คือเจ็ดสิบสามปีนะครับ คนก็ยังเรียนได้อยู่นะครับก็ถ้าเกิดว่าพี่น้องอายุน้อยกว่านั้นก็แสดงว่ายังมีสิทธิ์ที่จะเรียนได้อยู่นะครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่าน นะครับขอให้ประสบความสำเร็จในการดีดพิณทุกท่านเด้อครับพี่น้องครับมีปัญหาหยังสงสัยอิหยังก็สามารถแอดไลน์แล้วก็โทรแอดไลน์แล้วก็ สอบถามเข้ามาได้หรือจะโทรเข้ามาโดยตรงเลยก็ได้นะครับที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะครับ ก่อนจากกันนะครับพี่น้องก็อย่าลืมนะครับท่านไหนท่านใดมีพิณอยากได้พิณนะครับอ่าเป็นอยากได้พิณมาฝึกมาหัดมาเล่นมาออกงานหรือเอาไว้อ่าคลายเหงานะครับก็ติดต่อเข้ามาได้ผมเฮ็ดเองนะครับอ่าพิณก็มีหลากหลายราคาให้พี่น้องได้เลือกได้ซื้อกัน อ่า ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับก่อนจากกันนะครับพี่น้องครับก็ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนจกทงไหนพอแต่เงิน พ้อกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ